เก๋ง ห้า ประตูรถยอดฮิตอันดับหนึ่งของประเทศไทย ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ กับเจ้า Jazz GE ปี สองพันสิบ คันนี้ โคตรคุ้มเลยนะพี่ ผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทนะคะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะคะ ส่งรถฟรีทั่วไทย ฟรีทุกค่าดำเนินการ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ manual เดี๋ยวเรามาดูรอบคันคันนี้กันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง คันนี้นะคะเป็นรถสีขาวนะคะ สีขาวเดิมโรงงานเลยนะคะ เปลี่ยนแม็กมาให้เรียบร้อยนะคะ แม็กเป็นสีดำนะคะแล้วที่สำคัญคันนี้นะคะเป็นชุดแต่งของ Mugen ทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะคะ สปอยเลอร์หรือว่าสเกิร์ตนะคะ ก็เป็นชุดแต่งของ Mugen หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในของเจ้าคันนี้กันค่ะ ข้างในของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำทั้งคันเลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นลายเฉพาะของ Jazz GE นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นเกียร์ manual นะคะ ห้า speed นะคะ สามารถเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม วิทยุเล่นได้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยมากๆ ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของคันนี้กันต่อค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นเครื่อง i-VTEC เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยคันนี้เครื่องยนต์สะอาดน่าใช้นะคะน็อตเดิมไม่มีขยับนะคะ แผ่นเพจยังอยู่ครบนะคะ ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆค่ะ คันนี้นะคะขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่แอมโดยตรงเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หก ห้า แปด หก หก สาม สี่ นะคะ หรือจะทักเข้ามาในเพจนะคะ รถมือสองปลวกแดงระยองอัมโฮมคาร์นะคะ สุดท้ายนะคะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจอัมโฮมคาร์ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ